คันนี้เป็น All New D-Max สองพันห้า นะครับ อัพ step จาก สองไป สาม นะครับ นี่มีฟังก์ชัน อ่าเดินเบารถแข่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อัตราเร่งขับใช้งานแล้วก็ แอบซิ่ง เป็นไง ขับใช้งานนะครับ ตอนนี้เรายังออกจากยูเทิร์นไม่ได้ เพราะเราอยู่ที่ชุมพรรถได้มาเต็มเลยนะครับ มามา นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับเนาะจะได้ แต่รู้สึกว่าช่วงล่างน่าจะเด้งไปหน่อยนะครับรู้สึกมีวนใกล้ๆอยู่เทิร์นเดียวเวียนหัวแล้วครับ